กลับมาอีกแล้ว แม่น้องคำแพงกลับมาทักทายสบายดีกับ FC ทางช่องของวันที่ 3 พฤศจิกายน 25 เอา บ่แม่นค่ะ FC ขอโทษหลายๆ วันที่ 3 ธันวาคม 2568 นะคะ วันนี้แม่น้องคำแพงได้แนวทางฮานอยมาฝาก FC ทางช่อง ในคลิปนี้หกสำนักด้วยกันเนาะค่ะ ก็จะเป็นฮานอยรวมแล้วก็ฮานอยแยกเนาะ ของตาปากน้ำโพ เขาฝากมา อาจารย์ไสว พ่อเกรียง แม่ลิ้วพารวย และหมอดูเลขเด็ดนะคะ หกสำนักด้วยกันในคลิปนี้ แม่เพนก็ฝาก FC ทางช่องกดไลค์กดแชร์ให้แม่น้องคำแพงด้วย ทั้งแม่น้องคำแพงทั้งแม่เพน จักสิเอาจังใดดีเนาะ มันลึงไหมคะ FC มันลึงเว้าลึงปากเจ้าของ จังใดจังใดก็เป็นกำลังใจให้แม่น้องคำแพงด้วยการกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อค่ะเนาะ เนี่ยเนาะ แต่ว่าเมื่อวานนี้แม่น้องคำแพงบ่ได้ลงคลิปให้นะคะ มีสำนักใดเข้าแน่บ่เข้าแน่ FC ทางช่องก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาบอกแม่น้องคำแพงได้เด้อนะคะ แม่น้องคำแพงก็บ่ได้เล่นนะ เมื่อวานนี้บ่ได้เบิ่งเลย หยุดสะงักเลยเมื่อวานนี้ ทั้งเฟซบุ๊กก็บ่ได้ลงคลิป ทั้งยูทูบก็บ่ได้ลงคลิป ทั้งติ๊กต็อกก็บ่ได้ลงคลิปนะคะ FC ก็เลยบ่ได้เบิ่งเลยค่ะ เมื่อวานนี้พักผ่อนคักๆโลดว่าซั่น <laughs> อ่ะ มาค่ะ เฮามาเบิ่งผลฮานอยเมื่อวานนี้เนาะ เมื่อวานบนออก 066 ล่างออก 80 นะคะ ส่วนฮานอยปกติบนออก 986 ล่างออก 75 แล้วก็ฮานอย VIP บนออก 411 ล่างออก 12 นะคะ เมื่อวานนี้ของพ่อหมอดูเลขเด็ดวิ่งรูด 7 มานะคะ แต่ว่าเพิ่นจับคู่ให้บ่เข้าเนาะ 7 มานอยปกตินะคะ อันนี้แม่เพนลงในกลุ่มนะคะเพิ่น อ่ะ เฮาบ่มีตัวเก่ามาเทียบให้เบิ่ง เฮาก็เอามาเอาตัวเลขของมื้อนี้เลยนะคะ FC เพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะคะ มาเอาตัวเลขแนวทางฮานอยรวมของอาจารย์ไสววันที่ 3 ธันวาคม 2568 วันนี้ ให้วิ่งรูดบนล่างเด่น 7 เม็ดเดียว จับคู่ชุดเน้น 07 17 37 47 ส่วนชุดรอง 67 87 97 เลขชอบส่วนตัวหรือชุดกัน 3 ตัวบนก็คือ 631 310 ชอบส่วนตัวเนาะ ถ้าผู้ใดมักตามของอาจารย์ก็ตัดเล่นด้วยนะคะ ชุด 3 ตัวบนเนาะ 310 แล้วก็ 631 นะคะ ฮานอยรวมของอาจารย์ไสวเนาะ วันนี้แม่น้องคำแพงจะทวนคืนอีกครั้งนะคะ วิ่งรูดบนล่างเด่น 7 เม็ดเดียว จับคู่ชุดเน้น 2 ตัวบนล่าง 0 17 37 47 ชุดรอง 67 87 97 ชุด 3 ตัวบนเลขชอบส่วนตัวของอาจารย์ไสวก็คือ 631 310 นะคะ นี่ค่ะ FC อ่ะ มาต่อของพ่อเกลียง ส่วนพ่อเกลียงวิ่งรูดเด่น 7 8 9 จับคู่ชุดเน้น 2 ตัว 67 68 69 78 79 70 อะไร
ไปโรงเรียนไหม
ไปอะไร มัน 9 โมง 10 โมงแล้ว แม่ปลุกแล้วไม่ตื่น แม่ก็ไม่ปลุกตัว
แม่ วันนี้ไปโรงเรียนไหม
ไม่ได้ไปแล้ว มันสายแล้ว ไปนอนเลย ไม่ต้องตื่นเลยนะ ปลุกยากนะ คำแพงแกงส้มเนาะ ปลุกแล้วเห็นลูกนอนดีก็เลยปล่อยนอนก็เลยค่ะ FC อ่ะ ส่วนชุดรองนะคะ 60 62 72 นะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นแนวทางฮานอยรวมของพ่อเกลียงเนาะ ทวนคืนอีกครั้งค่ะ วิ่งรูดเด่น 3 ตัวมา 7 8 9 ชุดเน้น 2 ตัวบนล่าง 67 68 69 78 79 70 ชุดรอง 2 ตัวบนล่าง 60 62 และ 72 นะคะ แคปหน้าจอค่ะ พ่อเกลียงและอาจารย์ไสวนะคะ สำหรับฮานอยรวม โอเคนะคะ ไปต่อค่ะ ไปต่อที่แม่ลิ้วพารวยค่ะ ฮานอยรวมแม่ลิ้ววันนี้วิ่งรูดบนล่าง 5 กับ 6 ชุด 3 ตัวบน 059 158 668 นะคะ ชุด 2 ตัวบนล่าง 56 58 68 69 90 60
เตรียมอะไร เอาเตรียมอะไรให้หนูในกระเป๋าเนี่ย
ก็เตรียมของให้หนูไปโรงเรียนไง แม่ก็ปลุกไม่ตื่นหนู แม่ก็เลยไม่ปลุก แม่ก็เตรียมนมเตรียมเสื้อผ้าไว้ไปเปลี่ยนให้หนู แม่ลิ้วพารวยนะคะ ทวนคืนอีกครั้ง วิ่งรูดบนล่าง 5 กับ 6 ชุด 3 ตัวบน 059 158 668 ชุด 2 ตัวบนล่าง 56 58 68 69 90 และ 60 มาต่อของพ่อหมอดูเลขเด็ดค่ะ วิ่งรูดบนล่างวันนี้เด่น 8 เม็ดเดียว จับคู่ชุด 2 ตัวบนล่าง 81 82 83 84 85 นะคะ นะคะ วันนี้ของพ่อหมอดูเลขเด็ดฮานอยรวมวิ่งรูดเด่น 8 เม็ดเดียว ก็คือ 81 82 83 84 และ 85 นะคะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ อ่ะ ได้หรือยังคะ ไปต่อฮานอยรวมพ่อตาปากน้ำโพนะคะ ส่วนฮานอยรวมของตาปากน้ำโพวันนี้วิ่งรูดบนล่างเด่น 0 กับ 3 ชุด 2 ตัว 03 04 05 08 31 35 37 แล้วก็ 38 นะคะ แคปหน้าจอเลยเด้อค่ะ ฮานอยรวมตาปากน้ำโพวันนี้วิ่งรูดบนล่างเด่น 0 กับ 3 ชุด 2 ตัว 03 04 05 08 31 35 37 และ 38 นะคะ นะ อ่ะ ไปต่อฮานอยแยกค่ะ ส่วนฮานอยแยกตาปากน้ำโพ นอยพิเศษวันนี้ตาให้รูด 5 กับ 8 บนล่าง ส่วนชุด 2 ตัวมี 57 เอา โอ้ย เขียน เอาแม่จิมาโยนมาให้แน่ นี่ค่ะ 57 50 87 80 นะคะ FC แม่น้องคำแพงก็เขียนหนังสือก็เขียนบ่ครบบ่หมด จักเป็นหยัง เฮ็ดงาน แล้วก็ชุด 3 ตัวบน 580 857 ส่วนฮานอยปกติให้รูดที่ 0 กับ 3 บนล่าง ชุด 2 ตัว 08 01 38 31 3 ตัวบน 031 กับ 308 ส่วนฮานอย VIP ให้รูดที่ 8 กับ 1 บนล่าง ชุด 2 ตัว 80 83 10 13 3 ตัวบน 813 กับ 180 นะคะ ฮานอยแยกของตาปากน้ำโพได้แล้ว ไปต่อที่ฮานอยแยกของเขาฝากมา ส่วนฮานอยแยกของเขาฝากมานอยพิเศษให้รูด 7 กับ 8 บนล่าง ชุด 2 ตัว 72 73 82 83 3 ตัวบน 783 กับ 872 ส่วนฮานอยปกติให้รูดที่ 2 กับ 3 บนล่าง ชุด 2 ตัว 22 23 33 32 3 ตัวบน 233 กับ 322 เนาะ ส่วนฮานอย VIP ให้รูดที่ 8 กับ 9 บนล่าง ชุด 2 ตัว 82 83 92 93 3 ตัวบน 893 กับ 982 นะคะ มาแคปหน้าจอเอาฮานอยแยกของตาปากน้ำโพกับเขาฝากมาเนาะ เทียบใส่กันค่ะ FC ค่ะ มื้อนี้กะแม่น้องคำแพงก็ได้แนวทางฮานอยแยก ฮานอยรวมมาฝาก FC ทั้งช่องในคลิปนี้ 6 สำนักด้วยกันนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ นะคะ